สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เปิดทฤษฎี สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ล้มรัฐบาล โดยไม่ใช้ความรุนแรง นับหนึ่งถึงล้าน คืนอำนาจประชาชน จำนวนที่ว่าจะทรงพลังสร้างความเปลี่ยนแปลงจนถึงขั้นล้มรัฐบาล ตามทฤษฎีเอริกาเซโนเวธ หรือไม่ต้องลุ้นกันอีกหลายช็อตพลันที่รุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล แกนนำกลุ่มคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศเคลื่อนไหวทำกิจกรรม อ่านจดหมายเปิดผนึก ถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม ห้า หน่วยงาน เพื่อเรียกร้องให้ผู้เกี่ยวข้องมีความเป็นกลางในการพิจารณา และให้ประกันตัว สี่ แกนนำผู้ชุมนุม รวมถึงการนัดหมายเดินหน้า จัดอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกสภา ซึ่งในวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ กลายเป็นยุทธวิธีแยกกันเดินร่วมกันตี กับพรรคร่วมฝ่ายค้านในสภา เพื่อส่งแรงกระเพื่อม คู่ขนานไปถึงรัฐบาล ในช่วงที่แกนนำผู้ชุมนุม พยายามปลุกกระแสม็อบกลับมาชุมนุมใหญ่อีกครั้ง ถึงแม้สี่แกนนำ กลุ่มราษฎร ตั้งแต่พริษฐ์ ชิวารักษ์ อานนท์ นำภา สมยศ พฤกษาเกษมสุข และปฏิวัติ สาหร่ายแย้ม ยังถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ระหว่างรอการพิจารณาคดีอาญาตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จากการชุมนุม สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคืนราษฎร ที่สนามหลวง เมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เป็นช่วงที่แกนนำที่เหลือกำลังปรับแผนเพื่อปลุกมวลชนให้กลับมาเคลื่อนไหวกดดัน สาม ข้อเรียกร้อง โดยเฉพาะการรณรงค์ยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งเป็นคดีความใหญ่ที่กำลังมัดตัวแกนนำคณะราษฎร รวมไปถึงคดีความตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ฐานยุยงปลุกปั่น และคดีความอื่นๆในช่วงการประกาศพรกฉุกเฉินเป็นที่มาของการนัดชุมนุมที่ลานสกายวอล์กแยกปทุมวันเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ และอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ก่อนเคลื่อนขบวนไปศาลหลักเมือง เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นการจุดประเด็นจัดกิจกรรม นับหนึ่งถึงล้าน คืนอำนาจให้ประชาชน เพื่อเรียกร้องมวลชนกลับมาร่วมเคลื่อนไหว ให้ได้ยอดหลักล้านคน ตามทฤษฎีที่แกนนำเชื่อว่าตัวเลข สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือจำนวนผู้เข้าร่วมการชุมนุมที่ราษฎรตั้งเป้าไว้จะไปให้ถึง ตัวเลขนี้มาจากงานวิจัยของเอริกา เซโนเวต นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์และความขัดแย้งระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สหรัฐอเมริกา ซึ่งเก็บข้อมูลเชิงสถิติในรอบ หนึ่งร้อย ปี ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพันหก พบว่าความเคลื่อนไหวที่ไม่ใช้ความรุนแรง จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าการเคลื่อนไหวชุมนุมใช้ความรุนแรง โดยเฉพาะต้องมีผู้เข้าร่วมด้วยอย่างน้อย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ การเคลื่อนไหวจะทรงพลังเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงได้สำเร็จ หากไปดูประวัติเอริกา เซโนเวต เป็นนักรัฐศาสตร์ชาวอเมริกัน ศาสตราจารย์ด้านนโยบายสาธารณะที่ Harvard Kennedy School และ Radcliffe Institute for Advanced Study โดยเอริกา เซโนเวต เป็นที่รู้จักจากงานวิจัยเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวต่อต้านพลเรือนที่ไม่ใช้ความรุนแรง ที่ผ่านมา เอริกา เซโนเวต เคยมีทีมทำงานวิจัยการเคลื่อนไหวการชุมนุมหลายประเทศทั่วโลก ในความพยายามการเปลี่ยนแปลงของรัฐบาลที่รูปแบบใช้ความรุนแรงและไม่ใช้ความรุนแรง พบว่าข้อมูลการเคลื่อนไหวของประชากรที่ใช้ความรุนแรง จะมีตัวเลข ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ประสบความสำเร็จ ขณะที่การเคลื่อนไหวไม่ใช้ความรุนแรง จะมีตัวเลขถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่ประสบความสำเร็จ ยิ่งไปกว่านั้น การพิจารณาการเปลี่ยนแปลงในระบอบประชาธิปไตย จากรายงานวิจัย เอริกา เซโนเวต ชี้ให้เห็นว่าการไม่ใช้ความรุนแรง ส่งเสริมประชาธิปไตยมากกว่ารูปแบบการชุมนุมที่ใช้ความรุนแรง โดยมีการยกตัวอย่างการเคลื่อนไหวในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ชาวฟิลิปปินส์หลายล้านคนออกมาตามท้องถนนในกรุงมะนิลา เพื่อประท้วงอย่างสันติ เพื่อล้มระบอบเฟอร์ดินานด์มาโกส ประธานาธิบดีที่ครองตำแหน่งมายาวนานถึง ยี่สิบเอ็ด ปีระหว่างนี้การชุมนุมกลุ่มคณะราษฎรผ่านมาแล้ว แปด เดือน ตั้งแต่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เป็นช่วงที่แนวร่วมสนับสนุนขณะนี้เริ่มแผ่วลงจากที่ผ่านมา ไม่ว่าจะมาจากคดีความของแกนนำการชุมนุม หรือจุดยืนการเคลื่อนไหวที่เปลี่ยนไป ทำให้ขณะนี้กลุ่มคณะราษฎรพยายามจุดกระแสใหม่ ผลักดันให้ยอดผู้ชุมนุมถึงหลักล้านคนโดยอ้างอิงจากงานวิจัยที่มาจากเอริกา เซโนเวต เมื่อตรวจสอบจำนวนประชากรของประเทศไทย จากข้อมูลสถาบันวิจัยประชากรและสังคม มหาวิทยาลัยมหิดล ณ วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ หกสิบหกล้าน ห้าแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ คน และเมื่อคำนวณตัวเลข สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในประเทศ จะมีตัวเลขอยู่ที่ประมาณ สองล้านสามแสนคน ซึ่งเป็นตัวเลขใกล้เคียงกับคำปราศัยที่ปนัสยาประกาศไว้ที่หน้าสน.ปทุมวัน เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ เป็นการเฉลยปริศนาที่กลุ่มราษฎรต้องเร่งปลุกมวลชนให้ไปถึงตัวเลข สองล้านคน ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ ทว่าจำนวนที่ว่าจะทรงพลังสร้างความเปลี่ยนแปลงจนถึงขั้นล้มรัฐบาลได้ตามทฤษฎีเอริกาเซโนเวตหรือไม่ คงต้องลุ้นกันอีกหลายช็อต ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ